ทุกๆคนเป็นกันไหมครับ ตอนที่ดูหนังหรือซีรีส์จะเกิดความเสียใจกับฉากสุนัขบาดเจ็บหรือตายเป็นพิเศษ บางเรื่องนี่ก็ถึงขั้นที่ภาวนาให้ตัวละครตัวไหนจะตายก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่น้องหมา เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปหาคำตอบ เชื่อว่าคนที่รักหรือเลี้ยงสุนัขต่างก็เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าสุนัขคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ และเหตุผลที่สุนัขคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ก็เพราะว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยในช่วง สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ปีก่อน สุนัขป่าได้ถูกนำมาเลี้ยง หลังจากที่พวกมันบางตัวได้มีพฤติกรรมเข้ากับมนุษย์ยุคโบราณได้ดี โดยพวกมันจะแอบเข้าไปในค่ายพักแรมเพื่อขอเศษอาหาร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เกิดการเลี้ยงสุนัขป่าให้เชื่อง จนกลายมาเป็นสุนัขเลี้ยงอย่างทุกวันนี้ที่มีหลากหลายสายพันธุ์ โดยความนิยมมักขึ้นอยู่กับความคิดของผู้คนในสังคมที่ต่างกันตามสถานการณ์และเวลาที่แตกต่างกันไป เช่น ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สอง คนอเมริกันนิยมหมาพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด เพราะภาพลักษณ์ของมันที่สื่อออกไปถึงความเป็นวีรบุรุษในสงคราม หรือปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ คนอังกฤษที่เลี้ยงพิทบูลมักถูกมองว่าเป็นพวกต่อต้านสังคม สิ่งที่เผ่าพันธุ์สี่ขานี้ได้ฝากความประทับใจไว้กับมนุษย์เรามากที่สุด ก็คือเรื่องของความรัก ความซื่อสัตย์ที่สุนัขมีต่อเจ้าของ ที่เราต่างก็เคยได้รับรู้วีรกรรมของพวกมันมามากมาย ทั้งความพยายามปกป้องเจ้าของจนตัวตาย หรือการเฝ้ารอคอยเจ้าของไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม โดยทุกวันนี้มีนักวิทยาศาสตร์ได้ออกมายืนยันแล้วว่า สุนัขสามารถสัมผัสรับรู้อารมณ์จากเจ้าของได้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงความเชื่ออีกต่อไป โดยบทบาทของสุนัขในโลกภาพยนตร์นั้น ส่วนใหญ่ก็อิงมาจากเรื่องราวในชีวิตจริงทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังที่มีสุนัขเป็นตัวละครหลักหรือประกอบ บทส่วนใหญ่ที่น้องหมาจะได้รับก็คือ เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ คอยอยู่เคียงข้าง ทั้งในวันที่สุขที่สุดและทุกข์ที่สุด จึงไม่แปลกที่เวลาสุนัขในหนังเกิดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ก็จะกระตุ้นต่อมเศร้าในใจคนรักสุนัขได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับคนไทยที่ส่วนใหญ่ก็จะมีจิตใจเมตตา รักสัตว์เป็นอย่างมาก แต่ถ้าพูดถึงสุนัขกับสังคมไทย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะนึกถึงปัญหาสุนัขจรจัด แน่นอนว่าสุนัขจรจัดหลายๆตัวนั้นก็น่ารักและดูไม่มีพิษภัย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่สุนัขจรจัดทุกตัวที่จะเป็นอย่างนั้น และเมื่อเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมา ก็ยากที่จะถามหาความรับผิดชอบจากใครได้เลย โดยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สุนัขจรจัดเพิ่มขึ้นมากทุกวันนั้น ก็มาจากพฤติกรรมของคนเลี้ยงที่เมื่อน้องสุนัขโตขึ้นแล้ว ความน่ารักไม่เท่าเดิม คนเลี้ยงหลายๆคนก็เลือกที่จะทิ้งน้องไป นี่คือสิ่งที่น้องสุนัขที่รักและซื่อสัตย์กับเรามาตลอด ควรจะได้รับอย่างนั้นหรอ ขนาดตอนเพื่อนรักสี่ขา บาดเจ็บหรือเสียชีวิตในโลกภาพยนตร์ คนเลี้ยงหลายๆคนก็จะเสียใจมากๆ แต่ในชีวิตจริง ถ้าคิดในมุมมองของน้องสุนัข กับการโดนคนที่มันรักและไว้ใจมาทั้งชีวิตทิ้งลงในที่สุด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คงจะยิ่งกว่าใจสลายอีกครับ ก่อนจะจบคลิป ผมมีเว็บที่เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่รักสุนัขและรักในการดูภาพยนตร์ ได้แก่เว็บ Does the Dog Die เป็นเว็บไซต์ที่สามารถเสิร์ชได้ว่าหนังเรื่องที่เราสนใจหรือกำลังจะดู มีฉากที่กระทบกระเทือนจิตใจหรือไม่ ซึ่งนอกจากฉากหมาแมวตายที่มักสะเทือนใจเหล่า film lover ผู้รักสัตว์แล้ว ยังมีหมวดอื่นๆอีกกว่า เจ็ดสิบ ประเภทสำหรับคนที่อยากหลีกเลี่ยงหรืออยากรับรู้ฉากเหล่านี้เพื่อทำใจก่อน สามารถใช้ได้ในทั้งเว็บเบราว์เซอร์หรือโหลดแอปลงโทรศัพท์ก็ได้เลย สุดท้ายนี้สำหรับคนรักสุนัขทุกท่านนะครับ ขนาดสุนัขที่เราเพิ่งรู้จักจากในหนังได้เสียชีวิต เรายังเสียใจเป็นอย่างมาก ถ้าวันหนึ่งสุนัขที่เราเลี้ยงมาถึงเวลาที่จะต้องไปล่ะ มันจะน่าเศร้าขนาดไหน จงใช้เวลาอยู่ดูแลและให้ความรักกับมัน ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆวัน จงใช้เวลาร่วมกันให้คุ้มที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียดายและเสียใจทีหลัง